สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 67 กุมภาพันธ์นะครับเนาะ ไม่ใช่มกราคม วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของเซียนทวีนะครับเนาะ คลิปแรกของรัฐบาลไทย คลิปแรกของเซียนทวีก็ คลิปแรกของเซียนทวีลงวันนี้วันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ ก่อนอื่นดูงวดที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาของเซียนทวี ก็ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่เข้า เซียนทวีให้เลขตารางมา 6 7 8 1 2 3 นะครับ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ เพราะว่าเลขในตารางเข้าแค่ 3 ตัวเดียวนะครับ ไม่มี 9 ไม่มี 5 ไม่มี 4 นะครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลัก ไม่มีจับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ ก็วันนี้เซียนทวีจะได้ตัวไหนก็โทรถามเซียนทวีนะครับเนาะ งวดนี้มั่นใจแค่ไหนก็สักครู่นะครับ โอ้ ได้ยินบ่ครับเนาะ
ได้ยินครับผม
โอ้ ครับผม ได้ยินแล้วเนาะ เป็นไงเนาะครับ งวดมาหันหมานบ่
งวดมาบ่หมานครับ
<laughs> คือกันเลย <laughs> เก่าเดือนดีคักเนาะ เก่าแม่
เออ
ผมเลยบ่มีเก่าพอโตเลย นาย งวดนี้ไหม งวดนี้เอาไหม เอาไหม
เออ
เดินดีคักเก่านี่ เป็นจังไดเนาะ เว้นแค่งวดเดียวก็มาอีกแล้ว บ่เว้นซ้ำเนาะ
ครับ
งวดก่อนมัน 909 ล่างเนาะ แม่นบ่เซียน
แม่นอยู่ครับ
เออ งวดนี้มา 95 อีกแล้ว ยังบ่บัดนี้ เก้ายังบ่
ว่ายังอยู่นะ
เอาอีกได้ ตอนนี้เวลาของเก้าแม่นบ่ตอนนี้
เออ
เอา มาก็มาก็มา
แต่เลขเด่นผมนี่ติดเนี่ย งวดที่ผ่านผมก็บอกว่าเด่น 3 รอง 1 เนาะ
อ๋อ ครับ เด่น 3
รอง 1
เข้าทั้งหน่วย เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ นี่งวดนี้ของผมก็เด่น 8 ครับ
เด่น 8 บ่ครับ
เด่น 8
โอเคครับ งวดนี้มีตัวใดนะครับ งวดนี้
งวดนี้ในตารางมี 890
890
345 ครับ
345
ครับ สองตัวมีหกชุดครับ
สองตัว
89
89
84
84
85
85
94
94
95
95
45 ครับ
45
ครับผม
ครับ
สองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับ
เน้น 84
84
85
85
45 ครับ
45
ครับผม
สามชุด สามคู่
ครับผม สามตัวก็มีหกชุดครับ
ครับ
945 ครับ
945
45 485ครับ
485
358ครับ
358
048ครับ
048
095ครับ
095
045ครับ
045
ครับ
ครับ
สามตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับ
เน้น945ครับ
945
485ครับ
485
048ครับ
048
ครับผม
ครับ
ว่าจะเป็นหวยสัญจรมาเนาะ
อ้าวผมบ่ได้เช็คนี่เซียนมันจวนบ่ผมบ่ได้เช็คเลย
เป็นก็ว่าเป็นหวยสัญจรสงขลา
แม่นบ่ ว่า
อืม
จวนก็สร้าง <laughs> ได้จังซี่ได้เอาจังซี่แล้วเห็นได้
<laughs> เนี่ย
มันบ่มีสูตรสัญจรเนี่ย
เออ
มีสูตรสัญจรเฮาบ่มีสูตรสัญจรมีแต่สูตรของเฮาแหม
บ่เบิ่นบ่เบิ่นเป็นพ่อ
แม่นอยู่ผมบ่มักเลขเบิ้ลนี่เซียนจักเป็นจังได
บ่เบิ่นเป็นพ่อจะเป็นหาบยังไงก็สร้าง
ถ้าออกทุกงวดนี่ ถ้าเป็นเบิ้ลทุกงวดผมจบเลยเด้ผม
เนี่ย
ที่นั่งเบิ่งซื่อๆเลยผมหงายเทอเลยแหละคันมันเบิ้ลทุกงวดนะ เดี๋ยวทวนตัวเลขแป๊บนึงนะครับเด้อ
ครับผม
เลขในตารางมี890 345
ครับ
จับคู่มี89 84 85
ครับ
94 95 45
ครับ
เน้นที่84 85แล้วก็45
ครับผม
ครับจุด3ตัวก็มี945 485 358
ครับ
แล้วก็048 095 045
ครับ
เน้นก็เน้น945 485 048
ครับ
ครับ ว่าเลขงาม มักหลัก8แล้วก็หลัก9บ่เช่นงวดนี่
นั่นครับ ขออย่างเดียวอย่าเบิ้ล เป็นหาบยังไง
ผมบ่ได้เช็คข่าวอีหลีเซียนแว่วๆว่าสัญจรบ่ใต้บ่
เออสัญจรได้เห็นเบิ่งในคลิปตัวนี้เขา ลงเป็นหวยสัญจรสงขลา
จรก็สร้างเฮาอะ เดี๋ยวจังไปหาทาง
ตอนแรกมันก็บ่ฮู้มาเบิ่งเอา มัน หวยสัญจรน่ะ
เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลทางสงขลาติเดี๋ยวหาข้อมูลสงขลาเป็นจังได
สองขามี8มี0
แม่นบ่
มี9แม่นบ่
บ่ยากกับรถ บ่ยากกับทะเบียนรถผู้ว่าอีกซะบ่
แม่น
<laughs> ทะเบียนรถผู้ว่า อายุผู้ว่าอีกซะบ่
แม่นบ่
ฮะ
แต่นี่น่าจะมีอยู่พวกหลัก 8 หลัก 9 นี่ล่ะ
ให้เข้าทางเซียนพอดีแล้วซั่น หลัก 8 หลัก 8
เตะเข้าตัว เตะเข้าตัวเอง
บ่ได้แล้ว ต้องเอาแน่จักหน่อย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
ครับผม
ครับผม ครับ
วันนี้แก้มือกัน
ครับ ครับ แก้มือ แก้มือ
ครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนทวีนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม ปี 67 นะครับ เลขสวยนะครับเนาะ เซียนทวีชอบหลัก 8 มากที่สุดนะครับ เซียนทวีบอกว่าเด่น 8 งวดที่แล้วเซียนทวีก็เด่น 3 นะครับเนาะ ก็มา 3 หลักร้อยบนนะงวดที่แล้ว แล้วก็ 43 ก็มาบนมาล่างนะครับเนาะ 3 เดินดี วันนี้เซียนทวีชอบ 8 นะครับ ใครชอบแนวทางเซียนทวีจัดไปเลยนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ชอบที่เซียนทวีจับคู่ให้ก็จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ เซียนทวีพูดประจำนะครับเนาะ เลขในตารางโยงกันเองเลยนะครับ จับคู่กันเองได้เลย ถ้าไม่ชอบที่เซียนทวีจับคู่ให้ในหกคู่ที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ วันนี้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะครับเนาะ วันนี้เห็นเซียนบอกเกริ่นๆ มาว่า อาจจะเป็นหวยสัญจรนะครับเนาะ ส่วนตัวผมไม่เช็คข่าวเลยนะครับเนาะ ว่าสัญจรหรือเปล่า ถ้า FC ฟังอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ จะไม่เช็คข่าวเลย เพราะหวยเพิ่งออกมาหมาดๆ นะครับเนาะ ออกมาเมื่อวานยังอุ่นๆ อยู่เลย ยังอุ่นๆ อยู่เลย ยังไม่ได้เช็คข่าวอะไรเลย ก็สัญจรก็ไม่กลัวนะครับเนาะ กลัวอย่างเดียวว่าอย่าเบิ้ลก็พอ เหมือนที่เซียนเขาบอกนะครับ ห้ามเบิ้ลก็พอ หามยังพอทนนะครับ เซียนเขาบอก วันนี้มั่นใจว่าเอาคืนได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ